สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาวาดจิบินะคะ แต่เป็นจิบิสัตว์นะคะ เราจะเริ่มจากวงกลมนะคะ ก็จะใช้วงกลมทั้งหมดสองอันนะคะ แต่ขนาดที่ต่างกัน นี่วงที่สองนะคะ เสร็จแล้ววงแรกนะคะ เราจะทำเป็นตัวใช่ไหมคะ ตรงช่วงล่างนี้นะคะ เอ่อ เป็นขานะคะ อันนี้ก็จะมีขาส่วนวงที่วงเล็กนี่นะคะ เราก็จะตัดออกเหมือนกัน เราจะตัดเหลือแค่นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแก้ม อันนี้ก็จะเป็นหูนะคะ ส่วนด้านบนนี้ก็จะเป็นขน เราก็ใช้ลักษณะของการเป็นขนนะคะ ปุกปุยวาดไปรอบๆตัวนะคะ ส่วนแก้มนี้เราก็ใช้ความโค้งเข้าไปช่วยนะคะ จะได้มีความน่ารักมากขึ้น อันนี้ก็บีบเข้าไปหน่อยหนึ่งนะคะ เป็นหน้าผาก เติมขนไปนะคะ อันนี้ก็เป็นตา ใช้วงรีนะคะ แล้วเราก็จะเว้นไฮไลท์ไปหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นจมูก ปากก็โค้งนิดนึงนะคะ เราจะใช้วิธีทำเปียกบนเปียกนะคะ โดยเราจะลงน้ำทั้งหมดก่อน โดยเราใช้พู่กันอันใหญ่นี่นะคะ ลงน้ำเปล่านะคะ เอ่อ ครูจะทำเป็นส่วนๆนะคะ ครูจะทำส่วนล่างก่อนเพราะครูกลัวว่าเดี๋ยวจะแห้ง มันจะแห้งเร็วเกินไปนะคะ เราก็จะทำเฉพาะส่วนตัวก่อน เอาเป็นนี่นะคะ ส่วนตัวส่วนล่างก่อนนะคะแล้วก็ส่วนหัวนะคะ ระบายเกินๆออกไปได้นะคะ เพราะต้องการให้มีความนุ่มนิ่มนะคะ ให้มีการซึม ทีนี้ช่วงล่างนี้ใช่ไหมคะ เอ่อ จะเป็นสีออกฟ้าๆนะคะ ฟ้าๆเขียวๆ ครูก็จะจุ่มน้ำนะคะ แล้วก็ จุ่มสีฟ้านะคะ แตะๆไปนะคะ แล้วข้างบนก็จะใช้สีโอ๊กช่วยหน่อยนึงนะคะ เราจะให้สีเหลือบๆกันนะคะ ช่วงที่อยู่ใต้ท้องนี่มันก็จะสีเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่เราจะเติมสีบ่อยๆ อันนี้พอเดี๋ยวละหมาดเราจะตัดเส้นนะคะ ตอนนี้เราจะทิ้งไว้ก่อน นี่มาที่หน้านะคะ หน้าเราก็ล้างพู่กันให้สะอาดนะคะ แล้วก็เช็ดพู่กันให้แห้งนะคะ เพื่อเช็คดูว่าเอ่อมีสีอื่นหลงเหลืออยู่ไหมนะคะ นี่ต่อไปที่หน้าเราก็จะใช้ เราจะลงน้ำก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใช้สีโอ๊คเข้าไปช่วยนิดนึงนะคะ ล้างพู่กันนะคะ ตรงนี้เราก็จุ่มน้ำนิดเดียวนะคะ ทำปลายพู่กันให้แหลมอย่างนี้นะคะ แล้วก็แตะที่สีชมพู ทำสีมันมีสีเหลือบๆนะคะ สีจะดูน่ารักขึ้น ใช้สีน้ำตาลนะคะ กับสีโอ๊กระบายที่หูนะคะ หูนี่เราไม่ได้เอาน้ำลงก่อนนะคะ เราระบายที่หูไปเลย ทีนี้ระหว่างที่มันหมาดๆอยู่นี่ใช่ไหมคะ เรา กินเราใช้พู่กันเบอร์ใหญ่ใช่ไหมคะ ใช้พู่กันจีนเบอร์ใหญ่ เราก็จะมาเปลี่ยนเป็นใช้พู่กันนะคะ เบอร์ศูนย์พิเศษนะคะ เอ่อ เราใช้สีน้ำตาลนะคะ ผสมสีโอ๊กนิดนึง ผสมสีดำนิดนึงนะคะ นิดเดียวนะคะ ไม่ใช่เยอะนะคะ นิดเดียวจริงๆ ทีนี้เราก็มาหยักนะคะ มาเขียนตรง ลายของขนนะคะ ทำเป็นขดถอยนะคะ เป็น เนี่ยค่ะ เป็นเส้นเส้นฝอยๆ อันนี้เริ่มแห้งแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเรามีอีพ็อกซี่ฉีด ก็ได้นะคะ ทำให้เปียกเสมอ แต่ตอนนี้ครูไม่มีอีพ็อกซี่ ครูก็จะใช้น้ำนะคะ ลูบอีกครั้งหนึ่ง นี่ตรงนี้สีจางไปใช่ไหมคะ เราก็ใช้สีฟ้า แตะเบาๆนะคะ เพื่อเป็นรีเฟล็กนะคะ เป็นแสงข้างล่างข้างล่าง แสงที่ออกมา ต้องทำให้รู้สึกว่าขนมีความฟูนะคะ อันนี้ครูจะเอาน้ำนะคะ ลองเช็ดที่หัวนะคะ ตรงนี้มันเข้มไปนะคะ ให้ตรงนี้จางลง ส่วนช่วงล่างนะคะ ตรงนี้น้ำมันอังอยู่ใช่ไหมคะ ครูก็จะมาทำขา ครูเอาน้ำตรงนี้มาทำขานี่ตรงนี้นะคะ ทำเงาตกทอดนะคะ แตะเฉยๆ อันนี้ลงนิดนึงนะคะ แล้วก็เติม อันนี้เดี๋ยวรอแห้งสนิทนะคะ เราก็จะมาตัดเส้นกัน ส่วนอันนี้ใต้หูอันนี้แห้งแล้วใช่ไหมคะ เราก็เติมสีเข้มขึ้นนะคะ เอาสีน้ำตาล ผสมสีน้ำเงินนิดนึงนะคะ เราก็จะได้สีน้ำตาล กลางๆนะคะ เราก็วาดใต้หู อันนี้เราก็ทำผลอีกทีนะคะ อันนี้คือการตัดเส้น จากพู่กันให้ตั้งตรงนะคะ อันนี้พู่กันเบอร์หกนะคะ ครูไม่ได้ใช้พู่กันเบอร์ศูนย์พิเศษเพราะว่าวิธีเวลาที่อยากแล้วมันจะ เส้นมันจะปล่อยไปใช่ไหมคะ นี่ครูก็เลยใช้พู่กันอันใหญ่ขึ้นนิดนึงแต่ใช้เฉพาะปลายพู่กันนะคะ อันนี้ใช้วิธีจุดนะคะ ไม่ได้ใช้วิธีลาก อันนี้ก็ใช้หมุน หมุนพู่กัน ทีนี้ครูก็จะเปลี่ยนพู่กันนะคะ เป็นพู่กันเบอร์ศูนย์พิเศษ จะใช้สีน้ำตาลนะคะ ผสมสีเขียว นี่ครูใช้สีน้ำตาลนะคะ ผสมสีดำนิดนึงนะคะ อันนี้ทำจมูกค่ะ เว้นตรงกลางไว้นะคะ บุกโค้งเป็นสามเหลี่ยมนะคะ แต่ว่ามีส่วนโค้งค่ะ แล้วการตั้งตรงนะคะ ใช้สีดำอย่างเดียวนะคะ ทำลูกตาค่ะ เว้นขาวไว้นิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวใช้สีดำนะคะ ตัดเส้นเฉพาะช่วงล่างนะคะของจมูก นี้ใช้เบอร์ เบอร์หกนะคะ ใช้สีน้ำตาลเกณฑ์นี้นะคะ ผสมสีดำนิดนึง แล้วผสมสีเหลืองนิดนึงนะคะ สีเหลืองโอ๊ก ทำเงาตกทอดนะคะ ใช้น้ำเปล่านะคะ ใช้ปลายผู้กันรูปนิด เดี๋ยวตอนแห้งสนิทเราค่อยมาแต่งอีกทีค่ะ ทีนี้เราก็จะมาตัดเส้น โดยเราจะใช้เส้นเล็กนะคะ อยู่ข้างใน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้นะคะ เส้นใหญ่ค่ะ ไว้ข้างนอก อันนี้แบบตัดเส้นนะคะ อันนี้ แบบอันนี้ก็คือไม่ได้ตัดเส้นนะคะ เราก็จะมีสองแบบ ก็แล้วแต่จะชอบแบบไหนนะคะ